ONEMO two Backpack กระเป๋ากล้องแบบ two in one ONEMO two Backpack Upgrade ใหม่จุได้เยอะขึ้น มีให้เลือก สอง ขนาดคือ ยี่สิบห้า ลิตร และ สามสิบห้า ลิตร ปรับเปลี่ยน partition ภายในได้หลายรูปแบบตามที่ต้องการ มีช่องใส่แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนสีบอกสถานะการใช้งานได้ มีช่องเก็บของอเนกประสงค์หลายจุดใส่ของได้หลากหลาย มีช่องใส่โน้ตบุ๊กมาให้ถึง สอง ช่องด้วยกัน ช่องด้านหน้าสามารถขยายความจุกระเป๋าได้มากถึง สิบ ลิตร ด้านข้างของกระเป๋าสามารถใส่ขาตั้งกล้องได้ มีสายรัดกันหลุดมาให้ด้วย กระเป๋าใบเล็กมาพร้อมสายสะพายสามารถขยายเพิ่มความจุได้อีก ONEMO two Backpack ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจ เพียงเท่านี้ของที่ list เอาไว้ก็พกไปได้หมด หายห่วงแน่นอนค่ะ